อ่าเลี้ยวซ้ายนะครับ มองให้ไกล อ่า
หนึ่ง สอง
โอเคอ่าไปต่อครับสุดซอยเลี้ยวซ้าย อ่าเหมือนเดิมนะเราจะมองทิศทางที่เราจะไปเสมอนะครับ หน้ารถมองตอนที่รู้สึกรู้สึกว่ามันจะเบียด มันจะชนแค่นั้นถ้าไม่ได้เบียดไม่ชนมองให้ไกลมองไปข้างหน้าชัดเจน อ่าซ้าย โอเคเห็นไหมหูกระจกยังไม่ถึงเห็นไหมเราตกถนนเลยเห็นไหมนี่แหละทำไมถึงให้มองหูกระจกชี้ขอบแล้วค่อยหมุนเพราะเราหมุนก่อนมันเบียดเลยมันตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยอ่าไปมองไปข้างหน้าให้ไกล อ่าคืนโอเคไหมทำไมถึงเบียดล่ะเรามองหน้ารถไง <laughs> เราไม่ได้มองฝั่งซ้ายที่เราจะไปเพราะฉะนั้นการที่เรามองฝั่งที่เราจะไปเสมอเนี่ยจะทำให้เราเห็นชัดเจนว่าไปได้ไหมมีรถมีคนหรือเปล่านะครับ โอเคอ่าทีนี้ซ้ายนะจะไปซ้ายก็ต้องมองซ้ายครับ เห็นไหมพอเรามองมันก็ชัดเจนอ่าไปมองให้ไกลนู่น ทางที่จะไปครับ นู่นข้างหน้าอ่าเกือบตรงนับ
หนึ่ง สอง
โอเคอ่าไปต่อครับไป สุดซอยเลี้ยวซ้ายทำเองครับ พอเริ่มหายงงแล้วนะอ่าเริ่มดีขึ้นนะครับ โอเคมองฝั่งที่เราจะไปเสมอนะครับ ความเร็วให้เหมาะสมกับตัวเอง โอเค มองให้ไกลครับมองไปหาสะพาน
หนึ่ง สอง
โอเคไปต่อ ไปหาสะพานเลยตรงไป ประคองไว้มองให้เป็นนะครับถ้าสมมุติเรามองแล้วมันไม่ได้เบี้ยวนะครับเราก็ไม่ต้องหมุนอะไรนะครับวิธีการก็คือเวลาผมจะให้หมุนคำว่าเบี้ยวหรือไม่เบี้ยวของผมก็คือถ้าเบี้ยวไม่ว่าจะมากหรือน้อยนั่นเรียกว่าเบี้ยวเลย แต่ถ้าไม่เบี้ยวคือไม่เบี้ยวคืออยู่เฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าเบี้ยวมากหมุนเบี้ยวน้อยไม่หมุนไม่ใช่ เบี้ยวมากเบี้ยวน้อยก็หมุนครึ่งเหมือนกันในขณะที่เราเริ่มต้นเนี่ยมันไม่เป็นอะไรและทำให้ตรงมากขึ้นด้วย นะครับ อ่าทีนี้เราจะปล่อยให้มันขึ้นเองนะครับทำความเข้าใจกับรถก่อนว่าถ้าเราปล่อยคลัตช์ อย่างเดียวมันก็ขึ้นได้นะครับใช้หนึ่ง สองขึ้นได้ขึ้นเนิน โอเคเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะหยุดแล้วก็ออกตัวบนทางลาดชันนะครับ อ่าอันนี้ทำความเข้าใจกับมันก่อน เห็นไหมมันขึ้นมาได้ นะครับอยากให้เร็วอยากให้มันพุ่งขึ้นก็เหยียบคันเร่งช่วยแต่อันเนี้ยไม่จำเป็นมันขึ้นได้ เราจะค่อยๆไป ค่อยๆลงลงมันก็รั้งตัวเองได้นะครับนี่เรียกว่าขึ้นลงทางลาดชันให้ใช้เกียร์ต่ำหนึ่งหรือสองนะเกียร์ต่ำนะครับ
ครับ
โอเคอ่ะมองซ้ายไปซ้ายต่อ อย่าลืมนะครับหูกระจกชี้ขอบก่อน มองให้ไกลไปข้างหน้านู่น นู่นมองไปหาต้นไม้นู่นเลย นะครับเกือบตรง อ่าขึ้นสองโอเคอ่าทีนี้ไปข้างหน้านะ
สอง
เลี้ยวซ้ายตรงกรวยแดงข้างหน้านะครับ ไป อย่าลืมนะครับมองฝั่งที่จะไปเสมอ จะได้รู้ว่ามีรถไหมไปได้ไหมหรือว่าหูกระจกตรงหรืออยู่ในตำแหน่งที่หมุนได้ไหม ไปเรื่อยๆมองให้ไกล โอเคเห็นไหมว่าเวลาเราขับช้าควบคุมโดยการใช้คลัตช์อย่างเดียวมันง่ายกว่า
สอง
ไม่งงไม่สับสนเพราะเรายึดติดอยู่อย่างเดียวคือคลัตช์เหยียบหรือปล่อยแค่นั้นเองนะครับอยากให้เร็วให้ช้าก็อยู่ที่คลัตช์นะครับ ไปเรื่อยๆ ถ้ารู้สึกว่าไปแล้วมันเริ่มเบี้ยวเราก็หมุนประคองแค่ครึ่งเดียวพอนะครับหมุนครึ่งเดียวเนี่ยหมุนในขณะที่รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้ขับเร็วขับช้านะครับหรือเริ่มจะเร็วเนี่ยอาจจะครึ่งได้พอเริ่มเร็วขึ้นมาเนี่ยครึ่งไม่ได้ตกข้างทางเลยเพราะฉะนั้นเราหมุนครึ่งในขณะที่มันช้ายิ่งขับเร็วขึ้นยิ่งหมุนให้น้อยลงนะครับตามความเหมาะสมนะครับ เออไปเรื่อยนะครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับ หันไปมองฝั่งที่จะไป หูกระจกชี้ขอบหมุนสุดครับ มองให้ไกลข้างหน้าหาต้นไม้นู่นเลย เกือบตรงนับ โอเคอ่า ไปต่อสุดซอยเลี้ยวซ้าย มองให้ไกล
อืม
ไปต่อครับ